สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ ในช่วงเย็นๆแบบนี้ ต้องมาดูแปลงนาแปลงนี้ครับบอกได้เลยว่าสำคัญมากๆครับเพราะเนื่องจากว่า บุคคลท่านนี้อาจจะเป็นที่รู้จักกับหลายท่านอยู่แล้วนะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นเกษตรกรตัวจริงทำนาจริงลงมือจริงเดี๋ยวมาพูดคุยกับเธอครับว่าปีนี้มีการดูแลนะครับแตกต่างจากทุกฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างไรครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
ชื่อเกสรวงวิภาคนะคะ แปลงนาก็อยู่ที่หมู่ 4 ตำบลบางแก้ว อำเภอพรหมพิสัยนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
รอบนี้พี่เกสรทำกี่ไร่
รอบนี้ทั้งหมดจากนู่นมาก็37 ไร่ค่ะ
อ่ะและแน่นอนว่าที่ผ่านมาที่เรามาติดตามกันอยู่ตลอดเกินนามาโดยตลอด
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าพี่เกสรใช้
ใช้ 4T ค่ะ ใช้ 4T
แล้วก็รุ่นนี้ข้าวอายุเท่าไหร่ละ
รุ่นนี้ดำไว้เมื่อวันที่ 2 วันนี้วันที่ 9 เนาะ
ครับ
ก็ได้1 เดือนกับ 7 วันค่ะ
1 เดือนกับ7 วัน
ใช่ค่ะ
ข้าวพันธุ์
ค่ะ นี่ข้าวพันธุ์หอมปทุมค่ะ
หอมปทุมรอบนี้ลงหอมปทุมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คนดำหรือรถดำรถดำ
อันนี้รถดำค่ะ ค่ะ
อ่ะและปีนี้พิเศษเพิ่มเติมอะไร
พิเศษเพิ่มเติมเลยก็คือใช้ตัวโฟซอยนะคะ โฟซอยเนี่ยกล่องสีส้มนะคะ
อืม
ก็ใช้ผสมกับยาคุมเลนแล้วก็ฉีดเลย พอเราดำได้2 วันปุ๊บเราฉีดเลย เพราะว่าโฟซอยออกมาตอนหลังเพิ่งจะเริ่มทำนาค่ะ
อืม
ค่ะก็เลยอยากลองพอฉีดไปปุ๊บ
อ๋อ
ปรากฏว่า ข้าวอ่ะเขาตั้งเร็วมาก
อืม
ตั้งเลยแบบเห็นได้ชัดๆเลยค่ะ ว่าตั้งแล้วก็เขียวคือไม่โทรมไม่มีโทรมปกติแล้วเขาจะต้องต้นล้มไปล้มมาข้าวดำเนาะ
อืม งอนแง่นหน่อยตอนแรกๆอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ ตอนแรกเลยอ่ะใช้โฟซอยกับยาคุมเลนก่อน ไม่ได้ใช้ 4T นะคะ
อืม ครับ
อยากลองก็เลยแล้วทีนี้พอข้าวตั้งก็ได้ประมาณสัก17 วันนะคะ
ครับ
17 วันก็ ฉีดอีกครั้งหนึ่งก็คือตัว 4T ละทีเนี้ย
อืม
4T กับยาหนอน
อืม
ค่ะ แล้วไอตอนที่คุมเลนอ่ะหนูจะบอกว่า เอายาที่มันแรงอ่ะ มาฉีด แล้วทีนี้หญ้าก็ตายแล้วข้าวอ่ะ ข้าวเหมือนพอน้ำมันท่วมใช่ไหมน้ำมันท่วมข้าวบางต้นนี่ก็ย่อยเลยนะย่อยเลยเหมือนกันแต่พอรอบได้สัก17-18
ครับ อืม ครับ
วันเนี่ย พอเราอัด 4T อีกรอบนึง แล้วก็จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยค่ะ แปลงนี้มันก็13 ไร่เท่าเดิมนั่นแหละแต่ใส่ปุ๋ยไปแค่4
อืม
ลูกตอนแรก แล้วก็แปลงนู้นใส่2
อืม
ลูกกว่าๆใช่ค่ะใช่ค่ะเล็กๆค่ะ
เราใช้ในปริมาณนี้อยู่แล้วตั้งแต่ที่เราใช้ 4T มา
ค่ะ แล้วทีนี้ที่แปลกตาก็คือแบบข้าวอ่ะ แตกกอเร็วมากแล้วต้นใหญ่แล้วใบแบบใบสวยเลยอะปกติข้าวถ้างามขนาดเนี้ยจะมีหนอนมากินด้วย
อืมอืม
มีหนอนมากินด้วย แล้วก็ น้ำค้างมันแรงเนาะเช้ามืดอ่ะมันจะเป็นเชื้อราใบส้มๆแต่ของเราไม่มี
อืม ครับ ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลยค่ะ
นี่ก็เพิ่งผ่านหนาวมาสดๆเลย
ใช่ค่ะแล้วก็แต่ตอนนี้ก็น้ำค้างยังเยอะอยู่นะตอนเช้ามืดอ่ะก็คือแปลง
อืม
ไม่เอ่ยถึงเขาด้วยกันเนาะแปลงที่ไม่ได้ใช้4tree
อืม
ก็คือเป็นเชื้อราใบส้มแล้วมันจะยุบเป็นหลุมแต่ของเราไม่มีอะค่ะไม่เป็นเลยค่ะ
อืม ไม่เป็นเลยเขียวสวยแบบนี้เลย
เขียวสวยแบบนี้แล้วนี่
กอใหญ่ด้วยนะ
ใช่ค่ะคือนับแล้วอะ80ต้นนะคะอันนี้
กอหนึ่งนะ
ใช่80ต้นเลยแบบพ่อดีใจมากเลย
โอ้โห อืม
คือตอนแรกเขาก็กังวลเนาะว่าข้าวจะแตกกอได้มากขนาดนี้ไหมต้องเปลืองปุ๋ยแน่ๆเลยเพราะว่าปีนี้ปุ๋ยแพงแต่ปรากฏว่า
อืม
คือแกดีใจใหญ่เลยอะพอแตกขนาดเนี้ย
อ่า ก็สรุปแล้วว่า รอบเนี้ยการทำนาของพี่เกสรเนี่ยนะครับก็เพิ่มโฟร์ซอยเข้ามา
ใช่ค่ะเพิ่มโฟซอีย
แล้วก็ม ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมเพิ่มขึ้นอีก
ใช่ค่ะแต่ลดปุ๋ยไปเลยโดยเพราะว่ารอบนี้นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยรอบสองเลยนะเนี่ยยังรอบแรกยัง
อันนี้ยังรอบแรกอยู่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับ
งามมากเลยอะค่ะ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง นะครับอีกหนึ่งครั้งที่พี่เกสรได้แนะนำสิ่งดีๆให้กับพวกเราครับแล้วก็พี่เกสรก็มีผลลัพธ์ทางการเกษตร 2-3 ปีที่ผ่านมาในกลุ่ม 4T ของเราเนี่ยนะครับที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เกสรมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆครับพวกเราฟังผมณัฐพงษ์
ค่ะ ค่ะ
ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ